การให้รหัสโรค1อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะแตกต่างจากหลักการให้รหัสโรคครั้งแรกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการให้รหัสโรคต่อจากบทที่แล้วนะคะ ICD-10 Basic นะคะ ก็คือ 1 ชื่อรหัสอาจไม่ตรงกับชื่อโรคค่ะ บางโรคมีหลายชื่อ แต่ละคนอาจจะเรียกชื่อโรคเดียวกันต่างกันค่ะ ชื่อที่เป็นชื่อหรือรหัสไม่ตรงกับชื่อที่ถูกใช้เป็นการวินิจฉัยค่ะ 2 นะคะ คือบางโรคใช้รหัสรวมค่ะ รหัสรวมหมายถึง รหัสที่มีความหมายครอบคลุมโรคมากกว่า 1 โรคค่ะ โดยแต่ละรหัสจะได้รวมโรคที่มีความชัดเจนในลักษณะของโรค ทุกโรคไว้ด้วยกัน เมื่อถอดรหัสจะได้ชื่อโรคเดิมกลับมาครบถ้วน ใช้รหัสรวมรหัสเดียวนั้นเสมอค่ะ บางโรคต้องให้ 2 รหัสค่ะ เช่น การให้รหัสบทที่ 19 และบทที่ 20 ค่ะ หรือการให้รหัสขีดและดอกจันคู่กันค่ะ 2 นะคะ คือรหัสโรคอาจเปลี่ยนตามเวลาการเกิดโรคค่ะ รหัสโรคอาจเปลี่ยนตามสถานะของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็โรคของสตรีตั้งครรภ์ การคลอดและหลังคลอดค่ะ บางรหัสเป็นรหัสกำกวมค่ะ หมายถึงครอบคลุมมากกว่า 1 โรคค่ะ แต่รหัสกลับไม่ได้รหัสเดิม เป็นรหัสคุณภาพต่ำค่ะ การคัดเลือกรหัสจาก Tabular List หรือ Volume 1 นะคะ ไม่ควรใช้ Volume 2 เล่มเดียวในการลงรหัสโรคค่ะ เนื่องจากมีข้อจำกัด รหัสที่ได้จาก Volume 2 เนี่ยเป็นเพียงรหัสที่อาจเป็นไปได้เท่านั้น จึงไม่ใช่รหัสโรคที่ถูกต้องค่ะ การตัดสินใจเลือกใช้รหัสใดๆนะคะ ต้องอ่านกฎของรหัสนั้นก่อน ซึ่งใน Volume 2 เนี่ยไม่มีเขียนไว้ค่ะ จะเขียนไว้อยู่ใน Volume 1 ค่ะ รหัสจำนวนมากใน Volume 2 เป็นรหัสที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงไม่สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญจะช่วยในการเลือกรหัสโรคเหมาะสมกับกรณีของผู้ป่วยนะคะ ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของผู้ป่วยแต่ละรายด้วยค่ะ เช่น อายุ ระยะการเป็นโรค ภาวะตั้งครรภ์หรือหลังคลอดค่ะ พยาธิกำเนิดหรือสาเหตุของโรค ตำแหน่งที่เป็นโรค แล้วก็โรคอื่นๆที่พบร่วมกันค่ะ การเติมเลขรหัสให้ครบถ้วนนะคะ ก็คือรหัสย่อยที่ซ่อนอยู่ บางครั้งเนี่ย รหัสในตำแหน่งที่ 4 หรือตำแหน่งที่ 5 เนี่ย จะไม่ปรากฏอยู่ภายใต้กลุ่มรหัสนั้นๆค่ะ แต่จะมีเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมทำหน้าที่ชี้แนะรหัสตำแหน่งที่ 4 หรือที่ 5 มาต่อท้ายรหัส 3 ตัวค่ะ ในรหัส 3 ตัวแรกให้สมบูรณ์ เช่น หมวดเบาหวาน รหัสสาเหตุภายนอก และการบาดเจ็บค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรหัสตำแหน่งที่ 4 ของโรคเบาหวานค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นคำอธิบายย่อยในหมวดเบาหวานค่ะ รหัสสาเหตุภายนอกของการบาดเจ็บนะคะ รหัสตำแหน่งที่ 4 และตำแหน่งที่ 5 จะปรากฏอยู่เฉพาะในคำอธิบายต้นบทบทที่ 20 ค่ะ และเวลาลงรหัสสาเหตุของการบาดเจ็บเนี่ย มักจะพบเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยม ซึ่งจะช่วยในการค้นหารหัสที่ขึ้นไว้ค่ะ รหัสตำแหน่งที่ 4 นะคะสำหรับรหัสสาเหตุภายนอกของการบาดเจ็บ รหัสตำแหน่งที่ 4 เนี่ยของบทที่ 20 ลักษณะจะมีแตกต่างกันอย่าง 2 ลักษณะนะคะ ก็คือลักษณะที่ 1 รหัสตำแหน่งที่ 4 เนี่ยของสาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุและยานพาหนะค่ะ ลักษณะที่ 2 ก็คือ รหัสตำแหน่งที่ 4 ของสาเหตุการบาดเจ็บอื่นๆ แล้วก็รหัสตำแหน่งที่ 4 ของสาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุยานพาหนะ จะระบุผู้บาดเจ็บเป็นผู้ขับขี่หรือโดยสาร หรือยังระบุเป็นอุบัติเหตุจากจราจรหรือไม่ และปรากฏอยู่ต้นหมวดต่างๆของรหัส V00 ถึง V99 ค่ะ เตือนความจำอีกรอบนะคะ คือรหัสตำแหน่งที่ 4 สำหรับ V00 ถึง V99 จะบอกตำแหน่งและยานพาหนะค่ะ รหัสตำแหน่งที่ 4 สำหรับรหัส W00 ถึง Y34 เนี่ย จะเป็นรหัสบอกสถานที่เกิดเหตุค่ะ ในรหัสตำแหน่งที่ 5 นะคะ จะเป็นรหัสกิจกรรมที่จะอยู่ใน volume 1 ในต้นบทที่ 20 ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรหัสที่อยู่ในต้นบทบท V20 ถึง V29 ค่ะ รหัสหลักที่ 4 จะไม่เหมือนกันค่ะ หลักการจำแนกประเภทของรหัสโรคนะคะ วินิจฉัยโรคหลักก็คือ principal diagnosis ค่ะ จะมีได้ 1 โรคเท่านั้น เหตุสำคัญต้องให้รับไว้หรือเกิดก่อนรับไว้ค่ะ อาจเหมือนหรือไม่เหมือนการวินิจฉัยแรกรับ อย่าบันทึกอาการหรืออาการแสดงหรือในบทที่ 18 นั่นเอง ถ้าทราบสาเหตุ ถ้ามีรายโรคหลายโรคหรือเลือกโรคที่รุนแรงที่สุดค่ะ วินิจฉัยโรคหลักนะคะก็จะมีอย่างเช่น ตัวอย่างก็คือผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ค่ะ ความดันโลหิตสูงและคอเลสเตอรอลสูง รับการรักษาต่อเนื่องมาตลอด ครั้งนี้มีอาการปวดศีรษะมาก แพทย์ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตหรือ hypertension 200/140 ค่ะ วินิจฉัยว่าเป็น malignant hypertension รับไว้ในโรงพยาบาลค่ะ คำวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็น malignant hypertension ค่ะ ไม่ใช่ HT and DM with hypercholesterol Hypercholesterolemia ค่ะ และการวินิจฉัยร่วมก็จะเป็น Diabetes mellitus type 2 นะคะ แล้วก็เป็น Hypercholesterolemia นะคะ หลักการจำแนกประเภทของการวินิจฉัยโรคร่วมหรือ Comorbidity Diagnosis นะคะ คือการวินิจฉัยร่วมอาจมีได้หลายการวินิจฉัยเกิดก่อนรับไว้ แต่ไม่สำคัญเท่าการวินิจฉัยหลักค่ะ อาจเหมือนหรือไม่เหมือนการวินิจฉัยแรกรับค่ะ ทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงต้องรับการดูแลรักษามักเป็นโรคเรื้อรังค่ะ Underlying disease นะคะ หมายถึงโรคที่อยู่เดิมของผู้ป่วย และปรากฏหลักฐานว่ายังอยู่ในการรับไว้ครั้งนี้ค่ะ วินิจฉัยโรคร่วมหรือ Comorbidity Diagnosis นะคะ ผู้ป่วยอายุ 30 ปีรับไว้ในโรงพยาบาลด้วยเรื่อง Chronic Hepatitis B เพื่อทำ Liver Biopsy ค่ะ ประวัติอดีตเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มานาน 3 ปีค่ะ การรักษาโดยการควบคุมอาหาร ไม่ได้ให้ยาใดๆ ระดับน้ำตาลยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ จะวินิจฉัยหลักเป็น Chronic Hepatitis B ค่ะ แล้วก็จะวินิจฉัยร่วมก็คือ Type 2 Diabetes mellitus without complication ค่ะ การวินิจฉัยโรคแทรกหรือ Complication Diagnosis ก็คือโรคแทรกค่ะ อาจมีได้หลายโรค เกิดหลังจากรับไว้ในโรงพยาบาลค่ะ ทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงต้องรับการดูแลรักษา มักเป็นโรคเฉียบพลันหรืออุบัติเหตุค่ะ มักเกิดขึ้นเฉียบพลันในโรงพยาบาลค่ะ เช่น ผู้ป่วย Deep vein thrombosis มีโรคแทรกซ้อนตามมาที่ลิ่มเลือดที่ขาหลุดลอยตามกระแสเลือดดำเข้าสู่ปอดทำให้เกิด Pulmonary Embolism ในกรณีนี้เป็นโรคแทรกที่เกี่ยวเนื่องจากโรคการวินิจฉัยโรคโดยตรงค่ะ ก็จะให้การวินิจฉัยเป็น Deep vein thrombosis ค่ะ โรคแทรกก็คือ Pulmonary Embolism ค่ะ การวินิจฉัยโรคอื่นๆ หรือ Other Diagnosis นะคะ ก็คือโรคอื่นอาจมีได้หลายโรคค่ะ เกิดก่อนหรือหลังจากรับไว้ในโรงพยาบาลก็ได้ ไม่ทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยง ไม่ต้องรับการดูแลรักษามักเป็นโรคเล็กน้อยค่ะ รหัสโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 กรณีค่ะ คือ กรณีโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบมีความรุนแรงต่างกัน ไม่ต้องให้รหัสโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบค่ะ 2 นะคะ กรณีโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบมีความรุนแรงเท่ากันให้ ในกรณีโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบมีความรุนแรงเท่ากัน ให้รหัสโรคหลายตำแหน่งหรือหลายแบบเป็นรหัสการวินิจฉัย และให้รหัสรายละเอียดของโรคแต่ละตำแหน่งหรือแต่ละแบบเป็นรหัสหัตถการวินิจฉัยร่วมค่ะ 3 นะคะ คือกรณีไม่มีรายละเอียดใดๆเลย อาจต้องบันทึกให้รหัสกำกวมค่ะ หลักการสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงในการให้รหัสกำกวมนะคะ ได้แก่ 1. แพทย์ไม่ควรใช้รหัสกำกวม วินิจฉัยโรคค่ะกำกวมคือคำที่ใช้เรียกชื่อแบบครอบจักรวาลค่ะ ครอบคลุมโรคจำนวนมาก 2 ก็คือเมื่อผู้ให้รหัสคำวินิจฉัยที่กำกวมนะคะ ถ้าผู้ให้รหัสเนี่ยพบวินิจฉัยคำวินิจฉัยที่เอาใหม่นะคะ 2 ก็คือเมื่อผู้ให้รหัสพบคำวินิจฉัยที่กำกวม ให้ส่งใบสรุปจำหน่ายไปให้แพทย์ เพื่อบันทึกโรคใหม่ให้ชัดเจนค่ะ บางครั้งแพทย์อาจบันทึกคำวินิจฉัยโรคกำกวมโดยไม่ตั้งใจ ผู้ให้รหัสควรให้ข้อมูลแก่แพทย์ ว่าคำวินิจฉัยอาจให้เกิดรหัสกำกวมทำให้คุณภาพข้อมูลต่ำกว่ามาตรฐานไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ